ก็ดักตรงกันนี่
ไหน
โอ้
ท่อท่อตานั่นเนี่ย ท่อ
ก็
ท่อตะบึงเนี่ย
นั่นเอง
ท่อตะบึงเดี๋ยวตรง
ไปหนึ่งเดือนไป
ไปอย่างงี้เขาไม่ค่อยมีใครเรียนนะ ครับ บอกเรียนน้ำอยู่ฝั่งนี้
พิงกี้พิงกี้เลย พิงกี้ ว่าปลาตื่นของจริงแหละ
เนาะ
เขา
ไปตรงไหนเขาเขากินแต่หน่วยหมด
ใช่หรือว่าอิง เห็นน้ำปลาก็ไม่ได้กินไม่ลงสวยไปที่หอม
ใส่หลายๆในน้ำหลายๆนี่ เออใส่น้ำหลาย
มึงก็แรกไปออมตรงไหนเว้ย
ฮะ
ไปออมตรงไหนโอ้ย
เดี๋ยวพักหอมเด้อ
ๆนั่นเด้โอ้ หุ่น พอได้ต้มครับพี่น้อง
มีตัวด้วย
มีตัวด้วยมีตัวด้วย
ปลาอ้อยจังนู้นปักจังหมด โอ้ยมาเลย
เชียนใหญ่มากเลย มีตัวด้วย
ให้มันติดด้วย
ไง
ใช่
โอ้
ปลาอ้อยน้ำตรงเหนือนี่
โอ้นี่ปลา
โอ้ยเอาไปไปคนหลายจุดเลย
มาตอนมาเห็ดตะกอบยกอยู่
เออพัดเวรกันเดี๋ยวจะหนีเดี๋ยวจะเหลือม เดี๋ยวกูพัดกัน
นี่แหละวิธีหากินชาวบ้าน ยกยงยกยอ ดักตรง ไปก่อนครับพี่น้องกลับบ้านเลยครับ